เอาละครับตอนนี้ได้มาแล้วครับตัวแม่ครับ <laughs> นี่
ตัวแม่ตัวแม่ ตัวแม่เลี้ยงมานี่
เอาละครับเหลือตัวปู้ครับ กู้ละร้อยมา
ได้แล้ว
ตอนนี้ได้มาแล้วครับตัวแม่หนึ่งตัวครับ มาแล้วผมได้เสี่ยงจังแน่นอนแม่บอก
แน่นอน มากาถ้ามาอักมาอย่างนักเตะบอลเนี่ยกาถ้ามาอักมันก็บ่มีกำลังใจ
<laughs>
อาชีพลูกละ500กัน
ลูกละ500เนาะบนอาทิตย์เนาะ
โอ้หลังเป็นที่เมียงผักลากไปเด้อ หลังมันจะหมดเหรอ ถ้ากำหนดรวยเหรอ รวยเหรอ เนี่ยมั้ง หนักโอ้มันข้ามไปหลายหน้าแน่นะ ตายถ้าไป
มาถ้ามันได้ตัวหนึ่งอ่ะตัวปูมันอยู่แถวนี้แหละ
เนี่ย ลงหน้ากัน เพราะว่าตัวแม่ต้องรถทำร่นเลย
แสดงว่าเมื่อกี้นี่ตัวปู้ล่นเอาตัวรอดแล้วเลยนะ
มันเก่งกว่ามันหัวน้อย หัวแม่น้อยยัง
<laughs>
เข้าว่า โอ้ประหยัดกินข้าวละ3 บาท
<laughs>
เสียงของไอ้วันนั้น
นี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านแบบนี้ครับผมว่าเริ่มหาดูได้ยากแล้วครับถ้าเขาบ่อนุรักษ์ไว้นะผมว่าแหมน้อยนี่ การหาแมงดาแบบนี้เขาจะไม่ได้หันบรรยากาศแหมแล้วจริงๆแล้วนะครับผมว่าความสำคัญของมันบ่ได้อยู่ที่แมงดาครับแต่อยู่ที่เขาได้มาพบปะ เนี่ยการด้วยกันคือสร้างความฮักสามัคคีในกลุ่มของเขาตัวนะ เพราะว่าตอนนี้นี่ผมว่า
ฟ้ามันได้โหมันได้ความสนุก
<laughs> มันได้โฮเลยนะ
มันได้ความสนุกกันนะ
นี่ครับมันได้โฮได้ม่วนกันนะฮะ
ได้ของมันได้ของมัน
นี่คือบรรยากาศแบบนี้มันหาดูได้ยากในบ้านเฮาแล้วนะครับเนาะ อู้ง่ายๆนี่ก็กลายเป็นส่วนสนุกของคนใหญ่เหมือนกันนี่เนาะ
ออกกำลังกาย
<laughs> ออกกำลังกายไปได้ตัวเนาะ เขาถ่ายอยู่ไหม
ความสนุกที่เหนื่อยจังเลย
<laughs>
เหนื่อยตัวเอาม่อนก็ม่อนอิดก็อิดยังไม่ว่านะ
จู้คือคนเท่าอิดนะแมงดาเนี่ยเนาะ
เอาสักวัน
อันนี้ถ้าได้แหมตัวนี่ผมจะยุดถ่ายคลิปแล้วนะเพราะว่าผมจะเสียตังค์100แล้วเนี่ย เรามาลุ้นครับว่าคลิปนี้มันจะได้แหมตัวก็ตะกี้หัวคลิปมาได้ไปแล้วหนึ่งนะเป็นตัวแม่ วันนี้ผมก็ได้มาเรียนรู้ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ผมได้มาพอวิธีการหาแมงดา จริงๆแล้วผมก็ชอบกินน้ำพริกแมงดาอย่างนะกับผักลวกมะครับ
หัวจะไปโตเด้อ
แม่มันบอกว่าครับ ไปซื้อเนี่ยมันต้องไปต่อเพิ่มเพื่ออย่างเดียวนะฮะเพิ่นขายกู้60เพื่อไปเลยกู้ละ100คือติปไปเลยนะฮะ
ถามเราเลย บอกอย่างแป้งเลยบอกมันบอก เอาแป้งเลย แป้งก็ไปซ่อนเอาเองเถอะ แป้งก็ไปซ่อนเอาเยอะเลยเนี่ย
มุมเลยอ่ะ
นี่ครับมันต้องมาหันวิธีการหาแบบนี้ครับ
ต้องซักซัก ตัวเดียว ตัวเดียวยังมีเยอะๆ เอาไปอย่างนั้นเลยมัน ยำตัวได้ในหมู่ น้ำเวอะน้ำเวิง เจ้าของกูเนี่ยเราได้ร้อยอ่ะ
<laughs>
เขาได้ละเงินกันเลยร้อย
บริเวณตัดตีที่เฮาเซาะนี่อัน สมัยตะเมินเป็นห้องว่าเป็นตีไอ้หยังเนี่ยป่ะ ยังไข่เลี้ยงมันอยู่ปุ่นเนาะ
เดี๋ยว
ยันอยู่ปุ่น อันนี้มันเป็นอย่างของน้ำขาวอะของน้ำขาวอะมันยาวอยู่
โคตรมาเด่นกลางนะเนาะเขาคุกอยู่นี่
ไอ้หยังก็อันนี้ตัดนี่เป็นหยังก็
เรียนกลางอะ
เป็นเขาห้องเด่นกลางก่อนเป็นเด่น ทางกลางจะใหญ่
เป็นทางเยอะ
อ๋อเด่นก็คือมันโล่งๆเอ๊ะเนาะ
โอ้ลงหมดว่า
มันนั่นจะเป็นก็ไข่แวดหมด
อ๋อ
มันเป็นเด่นน้ำเขาสังหลังอยู่นะตาน้ำนะ
แล้ว
เอาเดินเลย
นี่มีจะมีเป็นเด่นเป็นน้ำขาวๆเต็มนี่
เต็มนะ ของห้องก็เด่นกลาง
อันนี้เด่นกลาง
ห้องกลาง
อ๋ออันแสดงว่านี่
แถมมันก็แถมอยู่แถมมันกับแถมมันข้ามอยู่กลางพอดีนะ
แล้วที่เขาอยู่นี่เป็นเด่นกลาง
เด่นกลาง
อ๋อเด่นกลางไข่เหลี่ยมแล้วก็อันพุกพระเจ้าเหรออยู่ไหน
มันพัดมานี่มันพัดมาให้คุก คุกพระเจ้าน่ะ เป็นห้องให้คุก
ไข่พุกอ๋อไข่พุกหรือพุกพระเจ้า ตอนนี้จะเป็นเด่นกลาง
กลาง
อ๋อ นี่ครับจากที่ผมได้สอบถามเจ้าบ้านนะครับว่าเด่น นี่มันจะคือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่งเป็นน้ำเป็นปลาหญ้าปลาไข่ที่โล่งๆแบบมีเก้าไข่นะฮะเปิ้นก็เลยว่าเป็นเด่น
จะพูดว่าปู
ใจหายวาบก็เลยได้ปูเลยนะ อ๋อมีปลาไข่มีเด่นนะฮะ มีจอหมูจอคำว่าจอคือห้องเรือห้อง ล่องเรือนะฮะนี่
ก่อนแต่มันจะเป็นตังเฮียผ่านจากบ้านเฮาพดเข้ามาเพ่
ตังเฮียเก่า
ตังเฮีย
อ๋อตาแดงตอนนี้ที่เขาอยู่เนี่ยกัน
มาเนี่ยมาหัวกระตุกพดมาเดินสายเนี่ย
อ๋อแสดงว่าตีน้ำเขาย่ำเลิกๆนี่เป็นห้องเฮียเก่ากะ
ห้อง
สมัยก่อนมันลอกกระจายมันจะตื้นกันนี่
นี่ครับมันจะ ครับ อืม
ใจเหียคามนะ
ครับ
ลงเหียคามลูกสันสลีไป
ตอนนี้จะมาหลายเพศต้องขี่เฮียกันมา
ตรงมันหนักเพ่
ครับ
ความผ่านไข่
อ๋อมันจะมีห้องพานนี่มาเหมือนกัน
เจ้าเป็นห้องตั้งเหียลึงปิงหมดนะ
ครับ
จะข้ามกันเนี่ยคนเท่าเก่าอ่ะ
อืม อันแสดงว่าตีเป็นห้องลึกๆนี่เป็นตังเฮียเก่าแน่นอน
เจ้าเป็นตั้งเหียเก่ามันตื่นขึ้นมาน้ำเดียวเนาะ
ครับ อืม
ก่อนมันเลิก
ครับ
ถ้าตกเหียนี่น้ำจะท่วมหัว
ท่วมหัวเลยเลย
ท่วมหัวเลย
อืมแสดงว่ามัน
แม่เป็นละออนยัง
ดินมันตื้นขึ้นมาเนาะแม่เนาะ
เป็นละออนทีเหียด้วยเพิ่นมันยุบกลางหนอง
ครับ
แม่จมน้ำอยู่พุ่น
อืม
เพิ่นเอาเหียใส่ นั่นน่ะบุ้งเข้าน่ะเข้าใส่เหียมาเข้าฟูฝุ่นน่ะ
ครับ ครับ โอ
เหียจม้น้ำ
<laughs> ท่วมหัวเลยแหละ
ท่วมหัวเลยแต่ก่อนนะ
ครับ
เดียวมันได้มันตื้น
แล้วมันห้องเฮียมันกว้างกันไหม
กว้างกะ
กว้าง
กว้างกะกว้างสัก 3-4 เมตรเนี่ยที่ห้องเฮียนั่นนะ
ครับ อ่าครับ
3-4 เมตรเนี่ยเป็นห้อง
แล้วตั้งข้างมันก็เป็นแยกกะเป็นเด่นที่แยกกะ
เป็นปลาไข่เป็นอย่างเอ๊ะกะ
อ๋อปลาไข่แต่เหมือนมีนักกว่านี้ก็ไหมล่ะ
นักกะเดี๋ยวนี้มันเป็นน้ำจีไปละ
อ๋อเป็นต้นไม้ยะลาไปหมดเนาะ
แต่ก่อนมันเป็นไข่ปลาเกาตีกันครับปลาใช่ไหม
อ๋อเป็นไข่เมียงแหละ
ไข่เมียงไข่เป็นกอเป็นกอนะ
ครับ
เดี๋ยวมันไข่มีละ
ตอนนี้มันกลายเป็นนี่เนาะไม้ยะลาไปหมดเนาะ
เจ้า มันกลายเป็นที่ไปหมดละ
อืมครับ
นักแท้ แล้วเดียวแท้ไปถูกทิศทอง มาคุดก็ดีทุกอย่าง
ฮะ
ป่ามันจะได้แผ่
ครับ
ตั้งแต่อันที่มันคุดแล้วก็คนเมื่อคนยุดไปจะเยะมันหน้าถ้าน้ำแห้งโมแม่เขาก็จะมางมงมเยะป่ามันขึ้นมาข้างนี่
ฮะ อ๋อ ครับ
ถ้าคนคุดเนี่ยมดเป็นน้ำจะอันกำได้หากินอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้หากินอ่ะ
ก็คือว่าการขุดมันก็ดีอยู่อย่างมันเก็บน้ำได้ตัว
เจ้า เก็บน้ำตัวเอง
แล้วก็มีป่าใหญ่ไปลงไปหั่นตัว เวลาน้ำมันแห้งป่ามันขึ้นมาทางบน
เจ้า แล้วน้ำแห้งป่ามไปขึ้นมาข้างอย่างอี
ป่าที่มันอยู่ลงมันตันมันก็อยู่นี่
เจ้า
เขาก็ได้หาตัว
โมแม่เขาก็มาหากินเจ๊ะ
อืม เนาะ มันกับปึงปลาอาศัยกันเนาะ
เจ้ามันไปหาน้ำลอกเขาก็ไปมันจะได้
ถ้าขุดเลิกเห็นหมดอะจบเลย
จบเลยมันได้กินยังฮะ
<laughs> โอเคครับ อันนี้ครับก็เป็นข้อมูลจากชาวบ้านนะที่เปิ้นหากินแบบน้ำตื้นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นขุดน้ำเลิกไปเหมดเปิ้นก็หากินลำบากนะฮะ เพราะเปิ้นเคยหากินแบบนี้พื้นที่มันกว้างมากแต่ตอนนี้ โครงการการขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำ ใจในเรื่องของการเกษตร แล้วก็เป็นต้นน้ำของกว้านพะเยาก็ถ้าขุด เป็นลึกไปเหมดก็ชาวบ้านก็ลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีพื้นที่ลักษณะแบบนี้เหลือไว้ให้เปิ้นหากินพ่องก็ น่าจะโอเคอยู่ครับนี่ ก็ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับผมก็เพียงแต่ว่า จัดสรรพื้นที่ให้มันเหมาะสมตัวนะครับเนาะ เอ๊ะถ้าจะมาได้เสียตังค์เห็นละ900เนี่ยนะ
ประหยัดไปแล้วร้อยอ่ะ
<laughs> มันได้นะต้องได้นะต้องเอากูหนึ่งนะ
เอ้ยถือว่าซ้อนไว้
ห้ามกินข้าวตอนเลยอ่ะถึงปั่นถึงตัวเนี่ย
ไม่ถึงว่าซ้อนไม่ได้ไม่ถึงว่าซ้อนเลยข้างในช่วยกัน
นี่ครับนักท่องเที่ยวคนไหนอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะฮะคือจริงๆแล้ว
ได้กับปูอ่ะ
ถ้ามาเรียนรู้ด้วยกันก็ สามารถทำได้นะแม่เนาะมันไม่ยากเนาะ จะมาเนี่ยฮะวิธีการหาก็คือไม่ยากครับมีแซะอุปกรณ์ก็จะมีแซะแต่งตัวให้รัดกุมเห็นน้อยนะฮะ ก็จะมีถุงน่องถุงเท้าใส่กางเกงขายาวเฮียใส่หมวกกันแดดเฮียแขนยาวเฮียเสื้อแขนยาว
ในรองเท้านะ
ครับ
นี่
รองเท้า นี่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็มาเนี่ยครับ เสาะซ้อนศอกนะฮะ ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะได้ปะแมงดาที่มันอาศัยอยู่ในเนี่ยโคในบ่มอยู่ใน น้ำ ในต้นกก
นี่เราแบบนี้ น้องน้อง เกินไปไหนป่ะ การเรียนนี่
เขาได้ตัวที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองครับจะมาตอนไหน เด่นกลางบริเวณที่เขาอยู่นี่เป็นเด่นกลางนะ
เอาไปยายน้อย เอาอะไร
ปลาอย่างนี้
อะไรน้อย
ปลาไหลน้อยหลอดหูก็ตัวใหญ่ป่ะขอพอละ
หลอดนะ สอนไหม
วางมันหลอดนะ นี่ฮะ
เอาไปเอา
นี่ปลาไหลปลาไหล
เอาปล่อยเนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยตัวน้อยไป
เอาเลขเอาแมงดามาเด้อ
แลกกับแมงดา มา ไปซ่อแมงดามาไทยชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ <laughs> ปลาไหลน้อยมาเอาครับนี่เขาจะเอาแมงดาอย่างเดียว
เลยดาว
อันนี้ผมลงมานี่น้ำเปียงหัวเข่าเลยมาหน่อยเป็นหน้าขาแล้วนะครับ
เป็นวัวข้างเขาลงมา
บวก
น้อยเนี่ยก็แอบแอบ
ใครเข้าก็ต้อง เขาเข้าโยก
ลงไปก็เข้าวันละ
เอาล่ะ
เราเป็นดา ดาที่ร่างแบบเรา
นี่เสาะอยากแต่ฮะ
มันบัดตอมเธอหน้ามันหมอห้อง
อืม
ถ้ามันหน่อยเอ๊ะมันก็หล่นของมันไปเรื่อย
ตัวมันไปแล้วนะ
อ๋อมันบอกค่อนโมงเนาะ
คอนมันน่ะคอนบวกจ้ะ
ครับ
ต้นลูกของมันน่ะมันคอนอยู่บวกบวกอันนี้มันไป
มันอยู่ก็ได้
อันแสดงว่าถ้าจะ เสาะหาได้นักๆนี่มันต้องน้ำแห้งหรือนี่มันน้อย
เจ้าอย่ากำมึงเลย
อ๋อ
เนี่ยมันน้ำฝน
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
มันมีนะมันจะมีกุ้งอย่างน้ำนักนะ
ครับ โอกาสที่มันวิ่งไปได้ทุกที่ทุกทางอะเนาะ
แต่ว่านี่ก็ไหนโม่
มันเชื่อมหากันหมดนะน้ำนะครับแต่ถ้ามันเป็นคอนโมงน้ำแห้งหรือนี่มันน้อยนี่โอกาสได้จะสูงขึ้นนะฮะ เพราะว่า
โอ้เราก็ขนาดมันคอนเล็กๆโคตรเลยก็มอง
มันก็จะวิ่งวนอยู่ในโมงนะฮะ
มา
ได้แล้วคะ ตัวผู้ตัวแม่
แม่มันนะ
<laughs> ไหนวะล่ะ
งั้นกำเขาคนตายเนี่ย
นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วครับตัว
ตัวแล้ว
ขอพอนะครับใกล้ๆหน่อย
เปลี่ยนมันเปลี่ยนมัน
เปลี่ยนมันนี่คือตัวแม่นะมันเนาะ นี่
โอ้แต่พูดไม่ไหนเนี่ย เอาชอบเปลี่ยนมันชอบเปลี่ยนมัน
แต่เนี่ยไอ้เนาะ
สอบเปลี่ยนมันก่อนครับโอเค
เป็นนี้ละ
ทั้งหลังมันในกันเนี่ย
น่าจะห้าตัวแล้วค่ะ
ก็ถือว่าได้สองตัวละนะฮะแต่มันเป็นตัวแม่มันเป็นยังครับเดี๋ยวไข่ได้ตัวผู้ก็มาเปลี่ยนกันเนาะเนาะ <laughs> ก็พิสูจน์ให้รู้เหมือนกันครับว่าอัน นี่ฮะแมงดาอยู่ในหนองเลงทรายเฮามีถ้า ระบบนิเวศหรือสภาพแวดล้อมมัน
ผมเนี่ยอะไรเนาะ จะไปไหนไกล ก็บอกให้
แมงอย่างนี้
นอนมานะเขา ก็พวกมันข้างนะก็ยัง นอนเดี๋ยว
ผมปะคล้ายๆแมงเงียงแต่
ได้กันนะเอามาเยอะ น้องแมงดาค่ะหล่นหั่นกะ
แมงเงียงไหม
อ๋อ
แมงดาถ้าซ่องง่ายจะอี้กำใจแล้วก็ <laughs> นี่ครับก็ถ้ามันมีระบบนิเวศที่เหมาะสมสำหรับการ วางไข่ลบภัยของแมงดา หมู่เจ้าบ้านเปิ่นก็สามารถมาเสาะมาหาได้ อย่าง ง่ายๆอยู่นะถ้า ระบบนิเวศมันเปลี่ยนไปนักกว่านี้ก็คงจะหายากขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันอนุรักษ์ครับผม วิถีชีวิตชาวบ้าน ที่สามารถอนุรักษ์ ให้มันอยู่กู่กับหมู่เฮาเจ้าแม่ใจโดยเฉพาะคนที่หากินในหนองเลงทราย ได้ให้มันอยู่กับเฮาเมินๆนะครับแล้วก็พ่อแม่ของเฮาก็จะได้มาม่วนกันจะอี้แฮมนะถ้าจะได้ คลิปหน้าถ้ามีอย่างมาอัปเดตผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฮู้ได้หันด้วยกันแฮม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
อ่าสวยมาก
ผมยังไม่ได้ถามเลยมูแม่ไม่เป็นไผมันจะได้ห้องสัมภาษณ์หน่อยบอกชื่อกับบอกบ้านจิมแม่
ถามมาลี
ได้จะได้เลย
ถามมาลีถามมาลีคุณนะ แม่กับ
แนะนำตัวได้ไหม
แม่จุลีเจ้า
แม่จุลีบ้าน
บ้านสันสลี
สันสลีครับ ขอบคุณครับแม่ครับวันนี้คือความรู้ผมนะครับ
เจ้า
คนที่สองครับ แนะนำตัวนะครับ
แม่แสงเทียนนะคะ
แม่อย่างก็
แม่แสงเทียนนี่
อ๋อนี่
อันนี้
แม่แสงเพียน
เจ้า
บ้าน
หมู่บ้านสันสลีนะเจ้า
สันสลีเหมือนกัน ครับแม่แล้วแม่
นี่แม่เลียม
แม่เลี้ยม
เจ้า
บ้านสันสลีเหมือนกัน
เจ้า
อันนี้หมดสันสลีหมดกันนี่
สันสลีหมดแล้ว
อ๋อครับนี่แม่อย่างครับ
นี่แม่ดาสันสลี
แม่ดาสันสลีครับ
แม่ดามาซ้อนแมงดา
อันนี้ป้อ อย่างก็ป้อหวันป้อก็
เนี่ย
หวัน
คุณลูกอุ้ยไอ
บ่หวัน
ป้อหวัน
บ้านสันสลีเนี่ย
ครับ
เป็นลูก
ลูกอุ้ยไอ้ป้อเป็นลูกอุ้ยไอ้เนาะ
ยังรับมาใครดี
ครับ
อันนี้ปอดิษ
ปอดิษนะครับผม
อยู่สันสลีเหมือนกัน
สันสลีเหมือนกันครับ บุญโลเสื้อเขียวบุญโล แม่ยังนะครับ แม่อ่อนแก้ว ครับหมดหรือยังนี่เสียมองเหรอ หมดแล้วเนาะโอเคครับ
มาไทยแล้วชื่ออย่างอ่ะ
อ๋อผมชื่อชัยนะครับอยู่บ้านสีถ้อย หมู่หนึ่งสีถ้อยครับ ก็หูจักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยววันหน้าวันตาป้ากันก็จะได้ตักกันได้แต่ถ้าผมจำชื่อพ่อแม่มันได้ก็ ว่ากันเนอกจะถามให้ล้อม
ก้อนพ่อเป็นนายกสีถ้อยเตี้ยอย่าง
ใคร
พ่อมั้ง
พ่อผมตายไปแล้วตั้งแต่ม.3 ปุ่นละ อ๋อได้ป่าเสด็จ
เป็นก้อนของอ้ายกันนะ
เด็กโค
อ๋อป่าเด็ดนี่โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเขาก็ตามสัญญาครับ กูละร้อยเดี๋ยวผมก็เคลียร์ครับหมูแม่ๆกันที่หลังเอานะ
วันหลังก่อน
และ <laughs> แล้วถ้าจะได้กับพักกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อ้าวโชคดีเช่นกัน เช่นกัน